นางสังเวียนรักษาเพชรนะคะผู้ที่จุดไฟเผาตัวเองที่หน้าศูนย์บริการประชาชนที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็เสียชีวิตเมื่อคืนวันศุกร์ที่สิบ
ค่ะ
ขออภัยค่ะเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาตอนนี้ค่ะญาติได้นำศพนั้นไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดลพบุรีค่ะโดยศพของนางสังเวียนนะคะรักษาเพชรถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชวันธนารามหรือว่าวัดถลุงเหล็กน้อยตำบลถลุงเหล็กอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะโดยช่วงบ่ายวันนี้นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งให้แก่ครอบครัวของนางสังเวียนโดยมีส่วนราชการตำรวจตลอดจนญาติที่ทราบข่าวเดินทางมาร่วมโดยจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมค่ะทั้งนี้นะคะนางสังเวียนก่อเหตุเผาตัวเองที่หน้าศูนย์บริการประชาชนฝั่งตรงข้ามกับทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะเข้ามาสอบถามความคืบหน้ากรณีร้องเรียนขอให้คสช.แก้ไขปัญหาหนี้สินจากการทำการเกษตรซึ่งมีมูลค่าสูงนับล้านบาทค่ะ ด้านนางเหรียญทองอร่ามอายุ เจ็ดสิบแปด ปีแม่ของนางสังเวียนนะคะบอกว่าเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกสาวซึ่งเป็นเสาหลักที่คอยดูแลพ่อแม่ตลอดมาก่อนเกิดเหตุค่ะลูกสาวเคยบ่นให้ฟังเรื่องหนี้สินแล้วก็บ่นว่าอยากตายซึ่งได้พยายามห้ามปรามแล้วแล้วก็ไม่คิดว่าลูกสาวจะตัดสินใจ ทำการดังกล่าวค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้นายแพทย์พลเลิศพันธนากุลรองคณบดีฝ่ายบริการปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการวชิระพยาบาลแถลงว่าอาการของนางสังเวียนนั้นทรุดลงตั้งแต่ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาคือมีไข้สูงตลอดเวลาไม่สามารถหายใจได้เองต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแม้ว่า แม้ว่าความดันโลหิตจะอยู่ในเกณฑ์ไม่ต่ำมากแต่ว่าชีพจรนั้นเต้นเร็วและก็เบาประกอบกับมีการติดเชื้อแทรกซ้อนโดยนางสังเวียนนะคะเสียชีวิตในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของคืนวันที่ สิบหก มีนาคมค่ะ